อุปกรณ์ ปืนหนึ่งกระบอก เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู หัวเชื้อ แอลกอฮอล์ ลูกกระสุน หัวน็อต บรรจุ เป้าคือ กระป๋อง ระยะประมาณ ห้าเมตร ฉีด สามฉีด ปิดฝา ยิงไปแล้ว ไปดูกัน เห็นไหม ทะลุ น้ำ ทะลุสองฝั่งเลย เรียบร้อยดี จบ